สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง พบกับช่องออลิมีชาแนลเช่นเคยเนาะ <laughs> มื้อนี้สิพามารีวิวคอกงัวเด้อพี่น้อง <laughs> บรรยากาศวักเวงเนาะฝนตกนะจ๊ะ วันนี้ฝนตกนะจ๊ะ พายุหอยเหี่ยวเข้าเนาะ <laughs> จากพายุอีหยังแล้วเอิ้นยากๆเนาะ รีวิวคอกวัวนะคะ อันตั้งงบไว้ 3,500 <laughs> ตอนนี้เบิดไปประมาณ 5,000 ละจ้ะ งบบานปลายเนาะจ้ะเนาะ คอกวัว อันนี้ต้องค่อยๆย่างเนาะพี่น้องเนาะ ย่างไวมันสิมื่นนะคะ มันสิมื่นตืดตรงนี้เนี่ย ดินมันมื่นนี่เห็นบ่เนี่ย มึงย่างก็บ่ได้ใส่เกิบหรอกพี่น้องขออนุญาตเด้อ เอาอยู่ใส่แล้ว เพิ่นดังไฟให้งัว เมื่อวานงัวตายตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย ตัวน้อยมันน้อยโพดเนาะ 2 อาทิตย์ อีกอย่างหนึ่งเจ้าของก็บ่มีเวลาเบิ่ง ถิ่มมันไปอาทิตย์หนึ่ง ปล่อยให้ลุงเบิ่งให้ ตายแง่แก หนึ่งตัว
น้ำใช่ไหมสมัคร
เฮลโหล สวัสดี
น้ำยังไงนั่นน่ะ
ขี้หาดหัวกันบ่นะ <laughs> คือหัวเปียกอะ <laughs> ขี้หาดหัวกันบ่ล่ะเอ้ย เออ นี่ตีไม้ไปเอามาน่ะ นึกว่าตัดเป็นทอนๆมา โอ้ เพิ่งไปเอาไม้ไผ่มา กับยูคา หอบสังขารไปเอามาแต่ชัยภูมิหมดเลยนี่พี่น้องเอ้ย ข้อยก็เงิดอยู่ ผู้ชายคนนั้นมันคิดอะไรอยู่ <laughs> ยูคามาเฮ็ดเสาบ่ โครงการต่อไปสิเป็นคอกเป็ดเด้ ตามมาส่ง คอกงัวกะ ผ้าเขียวๆ ฟ้าๆ มาเฮ็ดมุ้งให้มันเนาะ ยามค่ำก็เอาขึ้น อันนี้เอาขี้เหล็กเก่า เขาเจ้าถิ่ม เขาเจ้าให้มา เอามาล้อมไว้ก่อน ที่แรกว่ามีไม้ไผ่ ได้งัวมาก่อน มันก็เฮ็ดไปชั่วคราวก่อน เพิ่งหมาแหงน กันแดดได้อยู่ กันฝนได้อยู่หน่อยนึง คันบ่ลม ว่าไงจ๊ะ ส่งอยากออกมาแล่นดินเนาะ
เร็ว มานี่เร็ว เร็ว
เบิ่งน้ำตาย่อยไหลยับยาง อยู่นี่ไปก่อนเด้อ อย่าวางสิมาเฮ็ดคอกให้ใหม่ ให้มันโป่งๆ ยินบ่ เดี๋ยวสิมาดินน้ำใหม่ ถังเงิน ถังเงินถังทองสองตัวแรกมา ถังทองมันตายไปแล้ว อันนี้ถังอะไรไม่รู้ ถ้าให้เจ้าของเขามาจะให้เขามาตั้งชื่อให้เนาะ <laughs> เลย บรรยากาศฝนตก น้ำยบเงียบยบเงียบ ฟ้าครึ้ม พายุหอยเหี่ยวเข้า ตั้งชื่อให้พายุเข้าไปทั่วเนาะ หัวมวนเด้อพี่น้อง พายุหอยเหี่ยวว่าซะ โอ้ย จื่นคักอีหลีเนาะ ถ้าเป็นตะข้าวยังหน่อยดินมักมื่นตลาดเด้อนี่ ดินลื่นๆจังซี่ แล่นแล่นมาสไลด์ล่ม <laughs> ดากทางดินเปิกกะที ยามฝนบ่ตกก็พอย่างอยู่ดอก อันนี้คันใส่เกิบกับดินติดเกิบ ยกขาบ่ขึ้น อันนี้เป็นภาพบรรยากาศตอนเริ่มเฮ็ดคอกงัวเด้อพี่น้อง ใส่เหล็กกล่องจังซี่แหละ เอาแบบบางสุดเนาะ 5 เซน900มั้งเหล็กเนี่ย 900 เริ่มขึ้นโครง โครงคอกวัวแล้วเนาะ โครงคอกวัวเรา คนจับเสา
เอาเดี๋ยว ลุงขยับตีนเข้ามา 2 เซน ขยับเข้าหาผม ของผมอยู่แค่เนี้ย
คอกวัวทรงโมเดิร์น ขั้นตอนต่อไปสิมุงเด้อนี่พี่น้องเอ้ย เป็นผู้ซอยเนาะ เหล็กนี่บ่ได้เชื่อมได้หยังเด้จ้าพี่น้องจ๋า ผู้ชายคนนั้นมาใส่น็อตยิงเนาะ ใส่น็อตยิงยิงยิงแล้วก็ย่อขึ้นเทื่อละข้าง อธิบายบ่ถูกเนาะ บ่แม่นช่าง ผู้ซอยช่างเด้นี่ <laughs> โอ๊ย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 ข่อย ตกซะเนาะ <laughs> ผู้ซอยจับว่าซั่น อังซี้แหละเงียบหายไปก็บ่ได้ไปเฮ็ดหยังดอกพี่น้องคาวนนำคอกงัวนี่ล่ะจ้า เฮ็ดอยู่2มื้อจั่งแล้วพอได้เพิ่นอยู่ได้ไปก่อน อันคอกบ่ทันมีงัวมาแล้วว่าซั่น คนอยากได้ก็อยากได้ อยากได้ลูกงัวก็ได้ ซั้นแหล้วเอามาแล้วก็ไปเฮ็ดแนวอื่นบ่ได้มาประคบประหงมมันเอง มันก็ตายซะแล้ว เสียดายเสียดาย บ่ได้ว่าสิมีประสบการณ์ในการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงสัตว์เลี้ยงสาเดะค่ะ ผู้สิเลี้ยงนี่ คิดอยากเลี้ยงก็จับมาเลี้ยงโลดแหม พี่น้องฝากติดตามเลยเด้อจ้ะ อันนี้แม่นพื้นที่ของเรากำลังเริ่มต้นเนาะ อันฝากติดตามคอยเบิ่งว่าพวกเราสิเฮ็ดเกษตรผสมผสานของเราไปได้ในแนวทางใดเนาะ สิได้ดีส่ำใด สิล้มเหลวหรืออิหยังจั่งใดเนาะ หรือสิบ่สำเร็จก็ช่างมันเนาะ <laughs> แต่ใจใจก็อยากให้มันสำเร็จแหล้วเนาะ ตอนเราเกิดมาใหม่ๆตอนเราหัดย่างเราก็ล้มลุกคลุกคลานเนาะ คิดว่าการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆก็สิคือกันเนาะ ล้มลุกคลุกคลานแต่ว่าก็ต้องอดทนเอาเนาะพี่น้องเนาะ สำคัญอยู่ที่ใจเรานี่เนาะนี่นะ พื้นที่โล่งๆจั่งซี้เด้อนี่นะๆมีไร่นาอยู่ไร่หนึ่ง แล้วก็อันหม้องยกร่องก็อยู่ไกลๆพู้นเนาะ เดี๋ยวจั่งสิมารีวิวให้เบิ่งเนาะ มารีวิวให้เบิ่งเนาะคลิปต่อไป ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้าเด้อ FC ทุกคนเนาะ อันมื้อใดบ่ได้ลงคลิปดาราก็เบิ่งให้แหน่เด้อจ้าเด้อ คลิปกระสอบเกษตรนี่ก็ช่วยอุดหนุนช่องน้อยๆช่องนี้ให้ค่อยใหญ่ๆไปเด้อจ้าเด้อ ลงคลิปหยังก็เบิ่งให้แหน่เด้อจ้าเด้อ <laughs> นี่คือคำขอจากช่องโอลิมีชาแนล กราบงามๆทุกการดูทุกยอดไลค์ยอดแชร์ โอ้ยไปแล้วค่อย โอ้ละเนาะอ้อคลิปนี้ก็จบซ้ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อจ้าขอบพระคุณหลายๆ